สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูนาบัวเนาะ เราวันนี้เราจะลงนาบัวกันโอ้นาบัว ใหญ่มากนะโอ้ ดูมันลึกแค่ไหนโอ้ น้ำลึกก็ได้โอ้ยนะครับ น้ำก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณขานะครับประมาณนี้ ครับน้ำประมาณนี้นะครับ นาบัวเนาะ เรามาชมนาบัวกันนะครับวันนี้ ไป ตรงนี้เป็นบัวเพิ่งปล่อยน้ำเข้านะครับ บัวใหม่เพิ่งปล่อยน้ำเข้านะโอ้ เดินระวังหน่อยบัวบาดขานะครับโอ้ย เนาะ หลังจากที่ชมคลิป ที่มีแต่ในส่วนของ ต้นไม้ก็มาเห็นหน้าคนถ่ายบ้างเนาะ วันนี้หน้าไม่ได้ หนวดก็ไม่ได้โกนนะครับ ดูนะครับนาบัว ดูนะครับบัวเรา ก็มีแต่ใบนะครับส่วนก็คือมันยังไม่ได้แก่มากเนาะ มีฝั่งนู้นที่ว่า พาเดินเลาะลมชมนาบัวเนาะ เราจะชมนาบัวกันวันนี้ เราจะชมนาบัว ว้าว ดูดอกบัว ว้าว จะจับดอกบัวได้ไหมวันนี้ ว้าย กล้องอาจจะสั่นหน่อยเนาะ ว้าวว้าวว้าว นาบัว ของเรา นะครับ จะได้ดอกบัวไหมนี่ครับดอกบัว ดอกบัว บัวว้าย เดิน ขาบาดเลยนะ ดีบัวยังไม่แก่นะครับ หนามยังไม่เยอะเท่าไหร่ ว้าว ว้าว ลำบากหน่อยนะครับทุลักทุเลหน่อย เนาะ ดูสภาพนะครับนาบัว สวยงามมากนะครับสวยงามมาก วิวนาบัวสวยงามมากนะครับโอ้ เรามาดูดอกบัวกันนะครับโอ้ดอกบัว ดอกบัว น้ำมันเพิ่งขึ้นนะครับน้ำเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยบัวก็จะสวยกว่านี้เนาะ ว้าว เดี๋ยว นะ รูปหน้าหน่อย ว้าวดูวิวนะครับวิวนาบัวโอ้ ว้าว ว้าว สวยเนาะ จะเดินไปถึงกลางนาหรือเปล่า ครับ ก็จะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ว้าวค่อยๆเดินไปนะครับ ว้าวว้ายมีกบด้วย มีเขียดนะครับ เขียดเต้น ระบำเลย ว้าววันนี้เรามาพามา เดินเล่นในนาบัวเนาะ เหยียบบัว ปรับ ไม่เป็นไรนะครับ เราจะเดินไป ว้าวนาบัวโอ้ ไม่ได้ใส่ไอ้นั่น แต่ดีบัวยังไม่โตนะครับ หนามยังไม่เยอะนะครับ นาบัว นาบัวนาบัวบ้านไผ่นะครับ อยู่บ้านเมืองเพียนะครับตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่เนาะ มีที่เดียวนะครับของเมืองเพียนะนาบัว ตัวนี้เราทำเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ ทำนาข้าวนาบัวแล้วปลูกผักนะครับ ก็หน้าแล้งก็จะทำเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ นี่ แหล่งน้ำมีที่เที่ยวมีนาบัวมีเรือให้พายนะครับ ภายในคลองของเรา คลองกว้างประมาณ7 เมตรนะครับยาวประมาณ800 เมตรนะครับคลองเรา คลองเป็นคลองสาธารณะเนาะ แล้วก็มีสระวะภายในสระก็ได้นะครับผม ว้าว ว้าว ตรงนี้หญ้าเยอะหน่อยเนาะ หญ้าเยอะหน่อยว้าว ว้าวว้าว ว้าว อันนี้จะเป็นบัวแดงเนาะ บัวแดง ขึ้นไปฝั่งบัวแดงดีกว่า ว้าย ว้ายเดิน ว้าว เดินลำบากหน่อยเนาะ เดินในนาบัวไม่ได้ใส่นี่ ไม่ได้ใส่ รองเท้ากันหนามเอ้ยไม่ได้ใส่กันหนาม เพียวๆเนาะ เพียวๆไม่ใช้ stand-in ไม่ใช้อุปกรณ์ เสริมนะ นี่ก็ดอกบัวนะครับดอกบัว ว้าวอันนี้เป็นบัวแดง เมื่อกี้เป็นบัวไอ้ที่กินหมากอันนี้เป็นบัวแดงเนาะ จบรีวิวแค่นี้เนาะ